สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ วันนี้ยามตอนนะครับเนาะ วันนี้ร้านน้องซุนฮีได้ต้อนฮับมิตรสหายสายป่าแอนดูโล้ลำปางนะครับ วันนี้เต้าทู่อิดเลยครับนี่ วันนี้ต้อนฮับโดยจิ๊นลาบแกงอ่อมนะครับเด้อ เดี๋ยวไปถ่ายบรรยากาศให้ผ่อครับ โอ้ บรรยากาศ เหมาะก่อครับ ลาบจิ๊น เหมาะก่อครับ
โอ้ สุดยอดครับ
นี่ครับ น้ำพริกลาบซุนฮีนะครับเด้อ น้ำพริกลาบ น้ำพริกแกงครับ ผ่าน ผ่าน ผ่านเนาะ นี่ครับ อร่อยไหม
อร่อย เผ็ดมาก
เผ็ดมาก โอ้โห ประเทศอะไร ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น เจแปน โควิดไม่มี
ไม่มี ไม่กลัว
นี่นะครับเนาะ บรรยากาศดีครับ ต้อนรับนะครับ มิตรสหายสายป่าแอนดูโล้ลำปางนะครับ นี่ วันนี้น้องซุนฮี ฮะ นี่ครับ ครับ อันนี้มาจากลำปูนนะครับ นี่ครับ ป่าซางครับ ดู FC จากป่าซางแหมนะครับเนาะ โอ้โห
นี่ลำเจียงยองครับ
ครับ โอ้โห ขอบคุณมากครับ
อันนี้หล่อเจียงไค
<laughs> นี่นะครับ บรรยากาศเนาะครับเนาะ หน้าร้านน้องซุนฮีครับ ปะโถ ปะโรด เอาเหรอ ปะโรดเป็นโด เอ้า แตกต่างกันให้เจนอ่ะ <laughs> นี่นะครับเนาะ โอ้โห นี่นะครับ มาอีกนะครับ ยังมาอีกนะครับ ยังบ่หมดเลยนะครับ ยังบ่ไลฟ์สดครับ นี่ครับ มาเรื่อยๆ ครับผม นี่ครับ ยินดีต้อนรับกู้คู่คนนะครับ ที่มาอุดหนุนน้องซุนฮีเนาะครับเนาะ นี่นะครับ บรรยากาศวันนี้ได้ลาบจิ๊นแกงอ่อมครับ ทั้งแกงอ่อมควาย แกงอ่อมหมูนะครับเนาะ เหมาะก่อครับน้ำพริกลาบ โอ้โห สุดยอด โอ้ ผ่านแล้วบ่โดนตี๋นแล้วครับ <laughs> นี่ครับเนาะ เอาแหมแล้วครับ ครับ ครับ นี่ครับ แกงอ่อมเหมาะนี่ครับ
ครับ เดี๋ยวลาบแกงอ่อม
ครับผม
ลุงนี่
ครับผม นี่นะครับ ครับผม เดี๋ยวติดตามชมไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ
ครับ หมูเจียงใหม่อะ
โอ้ ครับ นี่ครับ ลาบจิ๊นเหลือตัวเอี้ยนะครับ นี่ก็จะมียำอีหยุ่นนะครับ ของกินเมืองของตำบลเสริมขัว อำเภอเสริมงาม จังหวัดลำปางนะครับ นี่ครับ นี่ครับ บรรยากาศวันนี้นะครับเนาะ ร้านน้องซุนฮี แขกที่เคยมาอุดหนุนน้องซุนฮีเข้าร้านมาได้เลยนะครับ เน้อ นี่ครับ แป้งน้องเก็บตังค์กัน นี่นะครับ บรรยากาศ สุดยอดเหรอครับ สุดยอดเหรอครับ ลาบจิ๊น สุดยอดครับ โอ้โห สุดยอดอีกแล้วครับ รอดโดนตี๋นแล้วนะครับวันนี้เนาะ ถ้าบ่ลำหื้อเตะอีกเนาะ นี่ครับ อาจารย์รัฐศาสตร์ แก้วประดิษฐ์นะครับ นี่ครับ จากเจียงใหม่มานะครับ นี่ลุงซวยแม่เลี้ยงบ่ต้องผ่อแล้วก้าเนาะ
โอ้ รอนะ เนี่ย เข้าใจถึงเนี่ยบอก
เข้าใจถึงครับ นี่นะครับ นี่ นี่ครับ นี่ครับ กำลังสังสรรค์กันครับ เต็มร้านหมดนะครับเนาะ อิ่มแล้วแหละครับ
ครับ
นี่ครับ สุดยอดก่อครับ ลาบ
สุดยอด
ครับ
วันหลังมาแวะใหม่ครับ
ครับ ขอบคุณครับ นี่นะครับ รสแต่ละกันตัวเหมาะๆ ทั้งนั้นเนาะ นี่นะครับ ดู นี่แหละครับ ขอบคุณกู้คู่คนนะครับ ที่มาอุดหนุนน้องซุนฮีนะครับ ขอบคุณจัดนักจัดหลาย ขอบคุณบ่ดาย บ่มีหยังนอกจากน้ำจิตน้ำใจดีๆ งามๆ ของน้องซุนฮีนะครับเด้อ พอรถเปิ้นดีๆ งามๆ ตึงนั้นพอเนาะ รถเวฟตัวเก่าอยู่หั้นพอเนาะ บ่ดีบ่งามพอเนาะ โอ้ เป็น 50-60 คันพุ้นนะครับ โอ้โห ดีนะ เลี้ยงกุ้มนะครับเนาะ เนาะ รถของเปิ้นเหมาะๆ นะครับ นั่งศาลานี่ก็มีนะครับ อิ่มหรือยังครับ อิ่มหรือยัง กินลาบแกงอ่อมเหมาะก่อครับ โอ้ สุดยอดเลยครับ ผ่านแล้วครับ นี่ นี่ชุดหนึ่งครับ นี่ พักผ่อน นี่พักผ่อนครับ นี่ครับ อิ่มหรือยังครับ อิ่มหรือยัง กินลาบแกงอ่อมเหมาะก่อครับ โอ้ ครับ ขอบคุณจัดหนักนะครับ นี่ <laughs> นี่ครับ นี่ครับ ครับ นี่ครับ
เจ้าของร้านเป็นมาถาม
<laughs> นี่ครับ ร้านน้องซุนฮีนะครับเนาะ นี่ครับ โอ้ ตังเข้าร้านผมมีนะครับเนาะ ต้องสอบถามกูรูว่านี่ป๋าเป็นไปตังใดแหม วันนี้ลุงสวยนะครับ
ไปทางเดิม ไป
ทางเดิมนะครับ
สันปะโก อะหยังก็ สันปะโกมาแก้หัว
จะพาเปิ้นหลงตังใดแหม
เออ จะไปหลงตังใดถามเมียบอกอะ
เออ นี่นะครับ
บ่าเดี่ยวนี้มันอยู่เกาะกลางระหว่างห้างฉัตร เสริมงามเกาะคา บ่ไปไหน
นี่นะครับ โอ้ เหนื่อยขนาดครับนี่ ผู้ช่วย วันนี้น้องซุนฮีก็จะขอลากับพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับเนาะ พอดีติดภารกิจต้อนรับไอ้หมู่มิตรสหายสายป่าแอนดูโล้ลำปางนะครับ วันนี้น้องซุนฮีขอสุมาอภัยสำหรับลูกค้าสาขาประจำนะครับ ที่จะมากินแล้วก็บ่ได้กินสักกำนะครับ น้องซุนฮีขอสุมาอภัยด้วยนะครับ วันนี้น้องซุนฮีขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเด้อ นี่นะครับ